โอเคนะคะสำหรับ คลิปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันช่วยเขาปิดวัดเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ คือช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ยังมีเขาเรียก โควิดมันยังไม่เรียบร้อยมากอะไรเงี้ยนะคะ ในแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งหมดเนี่ย ก็คือจะปิดเร็วหน่อยนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับว่าถ้าคนเยอะ ก็อาจจะเลทในการปิดออกไปนะคะ ซึ่งปกติที่วัดนี้ถ้ากี้จำไม่ผิดเนี่ยเขาจะปิดประมาณ6โมงหรือ5โมงครึ่ง มันจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่วัด ในโซน อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือว่า ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเขาจะปิดประมาณ สมมุติว่าปิด5โมงครึ่งใช่ไหมคะ แต่คุณสามารถเดินได้จนเย็นๆแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเขาได้เดินกันจนเย็นขนาดนั้นหรอกนะคะ มีน้อยมากนะคะ แล้วก็วันนี้ก็กี้รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่ได้มาพระนครศรีอยุธยานะคะ มันก็คงเป็นความรู้สึกที่ เราก็หวงแหน แล้วก็รู้สึกว่าสถานที่สำคัญสำคัญในอยุธยาเนี่ย เป็นที่ที่เราควรจะต้องดูแลรักษาไว้นะคะ เป็นจุดขายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า ผู้คนในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็จะมีรายได้จากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศนะคะ ตอนนี้เราอาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวในส่วนของชาวต่างประเทศถูกไหมคะ เรามีแต่ชาวไทยก็ ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้ถ้าไทยไม่ช่วยไทย ใครก็คงจะช่วยเราไม่ได้เหมือนกันนะคะ ตัวกี้เองก็เวลามาเที่ยวหรือมาอะไรอย่างเงี้ย กี้ก็พยายามที่จะใช้วิธีการ สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถรับจ้าง อาหารการกินหรืออะไรต่างๆนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดเนี่ย เราพยายามที่จะทำให้คนในพื้นที่เขาได้มีรายได้นะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเวลาที่มันเกิดวิกฤตนะคะ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ มันก็ยังไม่รุนแรงเท่าเราเกิดวิกฤตในเรื่องของโรคระบาดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า คือใจต้องเข้มแข็งนะคะ อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่กี้มาที่ โบราณสถานและก็วัดสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดอยุธยาหรือจังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยนี้หรือว่าแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเราก็ตามนะคะ กี้ก็จะขอคุณพระ ให้คุ้มครองทุกคนนะคะ ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาว่าเราก็จะต้องผ่านวิกฤตเหมือนกับทุกๆครั้งที่เราเคยผ่านมาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ จนกว่าจะพบกันในครั้งต่อไปสำหรับ Kreeratrapatalon นะคะ ว่าเราจะพากันไปที่ไหนนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าประเทศเพื่อนบ้านเราสามารถที่จะไปได้นะคะ กี้ก็จะไปนะคะ แล้วก็ ที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปก็คงจะเป็นในส่วนของ พม่านะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ แล้วก็ คอยติดตามนะคะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ